หนูตื่นแล้วค่ะ ตื่นมาทำไมทรงผมแบบนี้ลูก ว้า ใครวะ ใช่น้องแก้มไหม ว้าย ผม โอ้โห หู ว้า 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 เออ น้ำ กินน้ำเหรอคะ เออ มาเข่ง เข่งเลย เข่งเลยค่ะ เข่ง เข่งเลย เข่ง เข่งทางนี้ เข่งทางนี้ลูก เข่งทางนี้ โอ้ย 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 ตื่นนอนใหม่เซตุปะตุเป๋หมด โอ้ย เอ๊ะ ใครล่ะลูก เห็นตัวเองเหรอ เห็นตัวเองในโทรศัพท์เหรอคะ เห็นตัวเองในโทรศัพท์เหรอคะ จ๊ะเอ๋ เอ๊ะ เอ๊ะ ยิ้มหน่อย สวัสดีค่ะสิ ทุจ้า ทุจ้าหน่อย โอ้ ได้ขวดนมอีกแล้ว ได้ขวดนมอีกแล้ว โอ๊ย โอ๊ย มาทางนี้ ทางนี้ ทางนี้ เข่งสิ เข่งทางนี้ เข่งทางนี้ นี่ มาเข่งแถบนี้ นี่ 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 เข่งแถบนี้ เข่ง เข่งทางนี้ เข่งทางนี้
เนี่ย เห็นยากไหม ครับผม
ตื่นมาผม โอ้โห
โอ้
โอ้โห บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายกล้องก่อน โอ้ย นั่งไม่อยู่เลย คนตื่นนอน
ไป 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 ไป
ไปไหม
ไป
ไปไหม ไปไหม ฮึบ ฮึบ ว้าว